สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แฟนเพจ csstartup และ YouTube cs channel นะครับ วันนี้มาอัปเดตงานโปรเจกต์ให้ดูกันนะครับ เป็นเครื่องเช่า DL3850 ลงคลังสินค้าทั้งหมดนะครับ12 เครื่องนะครับ ก็บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ ผมเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามช่อง cs channel และ csstartup ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากอาทิตย์หน้าเป็นต้นไปน่าจะกลับมาทำคลิปได้เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ติดโปรเจกต์ตัวนี้อยู่ก็เลยทำให้ไม่ได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ฝากงานของทาง cs Solution Print ไว้ให้หายคิดถึงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ นี่คือบางส่วนในส่วนของเครื่องปริ้นที่เราทำการ modify เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตเครื่องที่เราจะทำการติดตั้งให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ทั้งหมด 10 เครื่องนะครับ นี่ครับเป็น DL Fujitsu 3850 อันนี้ number เครื่องนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เซตตัว config ค่าเครื่องเรียบร้อยนะครับ ทดสอบผ่านสาย LAN นะครับ ผ่านตัว Print Server เดี๋ยวพรุ่งนี้บรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตกับเพื่อนๆอีกทีนะครับ
เดี๋ยวหล่นลงโต๊ะ
วันนี้เรามาลงเครื่องปริ้นคลังสินค้าบางพลีนะครับ เครื่อง Fujitsu เครื่องเช่านะครับ ตอนนี้เรากำลังเคลียร์เรื่อง Print Server ของเราอยู่นะครับ ใครสำหรับที่สนใจเครื่องเช่าทาง CS สามารถติดต่อทางเราได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเซต Print Server ให้ครบ 10 ตัวนะครับ เพื่อปิดงาน ตอนนี้เรากำลังเซต Print Server อยู่นะครับ ทั้งหมด Print Server มี 10 ตัวนะครับ เราจะต้องเซตค่า IP ให้ได้ 10 ตัว หลังจากนั้นเราค่อยไปทำการเซตที่ตัว Printer อีกทีนะครับ อันนี้เป็นการเซตแบบบล็อก IP นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Reset Print Server เป็นการ Fix IP เครื่อง 3 นะครับ ให้เป็นลงท้ายด้วย IP 203 นะครับ ตอนนี้ IP อยู่ที่ 184 นะครับ ผมกด Apply ไปนะครับ เปลี่ยนชื่อตัว Print Server เป็น 203 ทุกครั้งที่เปลี่ยนชื่อให้กด Save นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เข้าไปเปลี่ยนเป็น Fix IP นะครับ แล้วเปลี่ยน IP address เป็น 203 แล้วกด Save แล้วก็ทำการ Reboot อีกทีนะครับ อันนี้เรารอเครื่อง Reset แป๊บหนึ่งครับ คือ Print Server ที่เราเปลี่ยนนะครับ 203 เราจะเข้าไปดู config มันอีกทีนะครับ ว่าสิ่งที่เราเปลี่ยนไปแก้ไขนะครับ ชื่อ 203 เป็น fix IP นะครับ เป็น 203 โอเค ทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ set driver printer อีกที